ดราม่าเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนยังไม่จบแค่ไม่ให้เจ้าของเสียงนะครับร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนั่นก็คือน้องเพลงพิมพ์ลดานั่นเองล่าสุดค่ายโตเกียวมิวสิกได้ออกมาโพสต์จดหมายฉบับที่ 2 คือให้ลบ MV เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนออกจากช่อง YouTube ของแพรวพราว PP Music ครับ
เพลงนี้คือ จุดประสงค์ตั้งแต่แรกคือ ทำออกมา ภายใต้มันสมองของค่อยเป็นคนสั่งแต่งเองทุกมันเป็นพี่ของข่อยมันก็เลยเป็นการลบไงเพราะว่าอย่างที่เพราะรู้อยู่แล้วว่าเพลงนี้ใครเป็นเจ้าของ นะครับ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า โอเค ออกไปแล้วมันก็ดีแต่ เพลงเนี้ย ถ้าจะมองว่าผมใจดำนะผมไม่เคยได้รายได้จากเพลงนี้เลย คนที่ได้รายได้จากเพลงนี้คือเจ้าของช่องนี้เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับซึ่งก็รู้อยู่ใครเป็นเจ้าของช่องซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เคยไปทวงถาม บอกเคยไปถามว่าเอามาที่ละ เงิน40 ล้านวิวคุณได้ว่าคุณคิดว่าเงินได้กี่ล้านผมไม่เคยไปทวงถามเพราะผมคนลงทุนได้เพลงนี้ ลงทุนเองเด้สั่งแต่ง แต่อาจารย์วิบูลย์แล้วก็ดนตรีก็อยู่อุดร ค่า MV ก็ผมเป็นคนจ้าง MV เนี้ยผมก็เป็นคนจ้างผมเป็นคนจ่ายหมดเลยเป็นแสนเป็นแสนขายซื้อบัตรสลิปมีหมดทุกอย่างในนี้ นั่นแหละอย่ามาบอกว่าผมเอาเปรียบผมใจดำผมรังแกมันไม่ถูกต้องเพราะโอ้โหบ่เคยได้อย่างเพลงนี้เลย เพราะฉันบ่เคยอย่างจากเพลงนี้เลย ฉันบอกอันนี้เพราะอย่างที่สุดท้ายแล้ว ไงๆกูก็ไม่ได้อะไรจากเพลงนี้อยู่แล้ว งั้นก็บ่ายไปเลยเอาออกไปจากสารระบบ YouTube คนที่ร้องเพลงเนี้ยได้รายได้ได้ชื่อเสียง แต่ผมเป็นคนสร้างผมไม่ได้อะไรเลยเพราะเงิน YouTube จากวิวผมก็ไม่ได้สักบาท
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยอีกแล้วนะครับ เรื่องราวดราม่ายังไม่จบแค่นี้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและแพรวพราวแสงทองนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางค่ายโตเกียวมิวสิกได้ออกมาโพสต์จดหมายฉบับแรกนะครับโดยมีรายละเอียดว่าไม่ให้น้องเพลงพิมพ์ลดาแพรวพราวแสงทองนะครับร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนหากจะร้องก็ต้องขอลิขสิทธิ์นะครับซึ่งก็เป็นดราม่าช่วงแรกไปเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานั่นเองครับและล่าสุดค่ายโตเกียวมิวสิกได้โพสต์ Facebook ผ่านเพจโตเกียวมิวสิกนะครับโดยเป็นจดหมายฉบับที่2นะครับมีใจความนะครับว่าให้ลบออกจาก YouTube จึงเรียนมาเพื่อทราบแล้วเจอกันเวอร์ชั่นใหม่ครับ โดยบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัดนะครับมีจดหมายฉบับที่ 2 เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2568 ครับเรื่องแจ้งให้ลบ MV เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนออกจากเนื่องจากเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนต้นฉบับโดยนางสาวพิมลดาศรีวอุไรนะครับหรือว่าน้องเพลงพิมลดา เป็นผลงานภายใต้ลิขสิทธิ์ของค่ายโตเกียวมิวสิคครับบริหารโดยนายทิติวุฒิ วารุณหรือว่าบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิคนั่นเองครับในนามของผู้ถือลิขสิทธิ์เพลงดังกล่าวนะครับมีเหตุผลจำเป็นที่จะต้อง ให้ผู้ใช้ช่อง YouTube ที่ชื่อว่าแพรวพราว PP Music Official ครับลบคลิปวิดีโอเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนออกจากช่องของท่านนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและไม่อนุญาตให้กระทำการใดๆนะครับที่แสวงหารายได้จากวิดีโอดังกล่าวโดยเด็ดขาด หากพบเห็นว่ามีการละเมิดหรือฝ่าฝืนนะครับก็จะดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าจึงเรียนมาเพื่อทราบลงนามนายทิติวุฒิวารุณผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก 3 มีนาคม 2568 ซึ่งก็ต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากที่มีการโพสต์ Facebook จดหมายฉบับที่ 2 แล้วทางบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับว่าเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนทำขึ้นเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ได้มีการออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการทำ MV ค่าชุดค่าจ้างตัดต่อค่าถ่ายทำวิดีโอต่างๆนะครับร่วมเป็นเงินหลักแสนบาทเลยก็ว่าได้ครับแล้วก็เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยนำเพลงดังกล่าวมาลงช่องของคุณแพรวพราวนะครับซึ่ง รายได้ทั้งหมดก็เข้า สู่ช่อง YouTube ของคุณแพรวพราวนะครับแล้วก็ทางน้องเพลงพิมรดาเองก็นำเพลงดังกล่าวไปร้องร่วมปีแล้วสร้างรายได้สร้างตัวตนจากเพลงนี้มานับปีแล้วซึ่งก็ไม่ได้มีการเรียกร้องขอลิขสิทธิ์แต่อย่างใด จนเวลาล่วงเลยมาครับก็ บอสบิ๊กพูดอย่างนี้นะครับแม้กระทั่งช่วงปีใหม่เองทางเจ้าตัวเองก็ไม่เดินทางมาสวัสดีปีใหม่มาขอบคุณที่ได้ร้องเพลงนี้ทำมาหากินจากเพลงนี้นะครับซึ่งเขาก็อ้างนะครับว่าไม่ได้เป็นคนที่ใจร้ายใจดำที่จะไม่ให้ร้องเพลงหรือว่าลบเพลงนี้ออกจากช่อง YouTube นะครับแต่เนื่องด้วยเปิดโอกาสให้ทำมาหากินกับเพลงนี้มานานนับปีแล้ว ซึ่งรายได้ทั้งหมดทั้งมวลก็ไปอยู่ที่ช่องของคุณแพรวพราวนั่นเอง ซึ่งก็ขอเรียนมาเพื่อทราบว่าจะต้องลบเพลงนี้ออกจากช่อง YouTube ของคุณแพรวพราวนั่นเองครับ สำหรับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับก็ขณะนี้ปัจจุบันนะครับมียอดวิวประมาณ 40 ล้านวิว ซึ่งบอสบิ๊กก็บอกนะครับว่ารายได้จากการทำเพลงนี้มหาศาลเลยทีเดียว รวมถึงการนำไปร้องเพลงเปิดคอนเสิร์ตแล้วก็โปรโมทเพลงต่างๆนะครับเป็นการสร้างตัวตนให้กับวงหมอลำ อีกคณะหนึ่งนะครับรวมถึงเจ้าตัวของน้องเพลงพิมพ์ลดาด้วยสร้างบ้านได้เป็นหลัง แล้วก็ สร้างตัวตนจากผลงานเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน บอสบิ๊กย้ำนะครับว่าไม่ได้เป็นการใจร้าย หากเป็นการใจร้ายก็จะเรียกเก็บลิขสิทธิ์ตั้งแต่ฉีกสัญญาไม่อยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้ว แต่ที่ปล่อยให้ มีการทำการแสดงเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนมาร่วมนับปี เนื่องจากเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กทำมาหากินนะครับ แต่เรื่องราวมาดราม่าช่วงที่มีการเปิด กลุ่มปิดไลฟ์สดนะครับทาง ค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ได้มีการนำฉากหนึ่งก็คืออ้างอิงทางน้องเพลงพิมพ์ลดานั่นแหละครับในการลาออกจากค่าย แล้วก็เลือกที่จะไปอยู่กับแพรวพราวแสงทอง ส่งผลให้มีประเด็นดราม่านี้ขึ้นมาครับแล้วก็มีการโต้เถียงกันผ่านทางเพจ Facebook ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบอสบิ๊กเอง แล้วก็ทางคุณแพรวพราวแสงทองเอง เรียกได้ว่าดราม่าเดือดในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ครับ ทางล่าสุดนะครับก็คืออย่างที่ทุกคนทราบข่าวนั่นแหละครับก็คือเบื้องต้นจดหมายฉบับแรกแจ้งให้น้องเพลงพิมพ์ลดาทราบว่าไม่สามารถที่จะนำเพลงนี้ไปร้องหรือว่าไปขับร้องทำมาหากินในวงการ เพลงได้วงการหมอลำได้นะครับ หากจะร้องก็ต้องขอลิขสิทธิ์จากทางค่ายเพลงก่อน แต่ล่าสุดจดหมายฉบับที่ 2 ก็คือเด็ดขาดมากครับ โดยแจ้งให้ช่อง YouTube ของคุณแพรวพราวแสงทอง ลบคลิปวิดีโอ MV นี้ออกจากช่อง YouTube นะครับ ซึ่งเบื้องต้นจากการที่เข้าไปส่องแล้วทางช่อง YouTube ของคุณแพรวพราวเองก็มีการลบคลิปวิดีโอนี้ ออกจากช่อง YouTube แล้วนั่นเองครับดราม่านี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวจากทางทั้งสองฝั่งนะครับว่าจะจบลงอย่างไร แต่เท่าที่ ได้ติดตามข่าวมาตลอดทั้งวันนะครับ แน่นอนแล้วว่าเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน น้องเพลงพิมพ์ลดาร้องไม่ได้ และไม่อยู่ในช่องทาง YouTube ของคุณแพรวพราวแล้ว ส่วนฮอยใจบั้งไฟแสนเวอร์ชั่นใหม่นะครับจะออกมาในรูปแบบไหนบอสบิ๊กบอกว่าให้รอติดตามผ่านทางค่ายโตเกียวมิวสิกอาจจะมีนักร้องคนใหม่นำมา cover หรือไม่ หรือว่าอาจจะทำเพลงใหม่ออกมา เพื่อที่จะเอาใจแฟนเพลงจากทางค่ายโตเกียวมิวสิกเลย ก็ต้องรอติดตามจากทางฝั่งผู้บริหารของทางโตเกียวมิวสิกครับส่วนทางแพรวพราวแสงทองครับเบื้องต้นจากการที่เข้าไป ดูความเคลื่อนไหว ทางแม่แพรวพราวแสงทองก็ได้ให้กำลังใจน้องเพลงพิมพ์ลดาครับซึ่งน้องเพลงพิมพ์ลดาก็ได้มีการมาตอบกับแม่แพรวพราวแสงทองนะครับว่าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ร่วมให้กำลังใจ ท้องเพลงพิมพ์ลดาถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ครับและหลังจากนี้ก็ขอให้ติดตามผลงานเพลงของน้องเพลงพิมพ์ลดาว่าจะออกมาในรูปแบบใดหรือว่าจะมีเพลงใหม่เร็วๆนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายของทั้งสองค่าย ด้วยกันนะครับ นี่คือดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้ครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยนะครับหากจะมีข่าวในแวดวงการหมอลำมาเล่าสู่กันฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ